สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขื่องใน มีการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยดังนี้ หนึ่ง การสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการประกาศวาระอำเภอ สร้างการรับรู้ในการขับเคลื่อนตามแนวทาง การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้แนวคิด ปรับเปลี่ยนดี ชีวีมีสุข สร้างกระแสด้วยกิจกรรม Kick Off ผู้นำต้องทำก่อน ณ บ้านพักนายอำเภอเขื่องใน ขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรม เส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ในพื้นที่โรงเรียนบ้านแก้งซาว ตำบลโนนรัง และขยายผลการสร้างความมั่นคงทางอาหารในทุกพื้นที่ ติดตามสนับสนุนการดำเนินงานในระดับพื้นที่ และคัดเลือกพื้นที่ต้นแบบ สรุปผลและถอดบทเรียนการดำเนินงานในรูปแบบวิดีทัศน์ผลความสำเร็จ สอง การพัฒนาศักยภาพศูนย์เรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา มีการจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคี และประชุมสัญจร สร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ณ พื้นที่แปลงโคกหนองนาในอำเภอเขื่องใน เป็นประจำทุกเดือน และนำผลผลิตจากโคกหนองนา ร่วมจัดแสดง และจำหน่ายในงานต่างๆ สาม ผ้าไทยใส่ให้สนุก มีการประชาสัมพันธ์ และจัดกิจกรรมส่งเสริมสวมใส่ผ้าไทย และส่งเสริมผ้าลายอัตลักษณ์ของชุมชนให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ สี่ การขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม เพื่อนำสิ่งของไปช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบาง ส่งเสริมทักษะอาชีพครัวเรือนเปราะบางและผู้สูงอายุ ตลอดจนซ่อมแซมบ้านให้กับครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ด้านมิติความเป็นอยู่ ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนศาลหลักเมือง และงบประมาณของส่วนราชการ ห้า โครงการหนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ มีการส่งเสริมการทอผ้าลายพระราชทาน เพื่อเข้าร่วมประกวด และส่งเสริมให้กลุ่มทอผ้าได้นำลายผ้าพระราชทาน ไปต่อยอดให้มีความร่วมสมัย สร้างรายได้ให้ชุมชน ตลอดจนส่งเสริมช่องทางการจำหน่ายสินค้าในงานต่างๆ และจัดกิจกรรมไลฟ์สด ส่งเสริมช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์โอท็อป สร้างรายได้ให้ชุมชน หก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเขื่องใน สนับสนุนการดำเนินงาน ภายใต้โมเดล สองป สี่ต และมีคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกตำบล ขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่ เป็นผลทำให้อำเภอเขื่องใน มีผลการบริหารจัดการหนี้เกินกำหนด คงเหลือร้อยละศูนย์ ไม่มีหนี้ค้างชำระ เจ็ด คลิกชุมชน มีการส่งเสริมประชาสัมพันธ์การใช้แอปพลิเคชันคลิกชุมชน และส่งเสริมให้ร้านค้าโอท็อปลงทะเบียนเข้าร่วมเมนูช็อปชุมชน เพื่อส่งเสริมช่องทางการตลาด แปด กองทุนชุมชน มีกิจกรรมส่งเสริมการออม และพัฒนาทักษะทางการเงิน ให้แก่สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีกิจกรรมส่งเสริมประชาชนเป้าหมาย เข้าถึงแหล่งทุน ส่งเสริมภาคเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และเครือข่ายโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ส่งเสริมการดำเนินงาน ศูนย์สาธิตการตลาด ตลอดจนขับเคลื่อนการดำเนินงาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ทั้งในหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน และส่งเสริมการดำเนินงาน พัฒนาและฟื้นฟูหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน เก้า การจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน มีการจัดเก็บข้อมูลทุกครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริง และรับรองคุณภาพ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต สิบ การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขื่องใน ได้ร่วมกันขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมทั้ง ห้า ประการ ตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขื่องใน ได้ขับเคลื่อนภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน จนได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ประเภทสำนักงานเลขานุการ คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงาน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ ตามโครงการเชิดชูเกียรติ คนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี รางวัลชนะเลิศ หน่วยงานคุณธรรมต้นแบบ จังหวัดอุบลราชธานี รางวัลชนะเลิศ วิดีทัศน์เส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ดีเด่นระดับจังหวัด รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง อินโฟกราฟิก ในการขับเคลื่อนการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ระดับจังหวัด รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับจังหวัด ได้แก่ตำบลหนองเหล่า อำเภอเขื่องใน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลความสำเร็จผู้นำการเปลี่ยนแปลง ได้แก่ตำบลโนนรัง อำเภอเขื่องใน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ได้แก่นายสง่าบุ้งทอง ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลโนนรัง ตามโครงการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัด รางวัลชนะเลิศ และรางวัลรองชนะเลิศ หนึ่งพัฒนากร หนึ่งผลงานดีเด่น และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง บุคคลคุณธรรมต้นแบบ ประเภทพอเพียง ได้แก่นางอรุณีบุญพั่ว นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ